ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดต ลูกเพาะให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ชมได้ตามกันเช่นเคยนะครับ ลูกเพาะชุดนี้จะเป็น ลูกเยียดำหรือ เจ้าเยียนิลมังกรนั่นเองนะครับ เยียนิลมังกรจะเป็นไก่ม้าล่อนะครับ ไก่ม้าล่อเบอร์แข้งแข้งหน้าอาชีพเลยครับ กระดูกโครงสร้าง ดีมากเลยนะครับ เป็นกระดูกเยียนะครับ ส่วนแม่จะเป็นแม่หลักนะครับ แม่หลัก ที่นำเข้าจากส.มีสุวรรณโดยตรงนะครับ จะเป็น เยียมูสดำบวกเรด้า แม่นี้ก็จ่ายลูกโครงสร้างดีมากเลยนะครับ จ่ายลูกมีผลงาน ก็ลูกไก่ชุดนี้ มีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ก็อายุได้ประมาณ 2 เดือนนิดๆนะครับ ก็โทนสีก็จะออกเป็นสีดำโทนสีดำเกือบทั้งหมดเกือบทุกตัวเลยนะครับ ก็ยังไง ท่านที่สนใจ ลูกเพาะ ก็กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ผมจะลงลิงก์ ไลน์แอด ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ กดลิงก์เข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ส่งแชทด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ ก็ลูกไก่ทุกตัวที่ส่งให้ทางพี่ๆทุกท่านนะครับ ลูกไก่ทุกตัวจะทำวัคซีนให้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณ พี่ๆทุกท่านที่แบ่งไก่ไปแล้วก็ ส่งข่าวกันเข้ามาตลอดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งข่าวกันเรื่อยมา แล้วก็ ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ถ้าหากมีไก่ลงแบ่งนะครับ ไก่ลงแบ่ง ไก่พร้อมแบ่ง ผมก็ จะมาลงอัปเดตให้ที่ทางช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้ ไก่สายเลือดดีๆ สายเลือดเงินแสนเงินล้าน ก็ค่าตัว ราคาไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็สำหรับ ไก่ ราคาประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ กดลิงก์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ